ทำไมลิลลี่มาช้าจังอ่ะใช่ใช่เขาไปผ่านมาหนึ่งชั่วโมงเลยแล้วเนี่ยมาแล้วมาแล้วลิลลี่ทำไมเธอไปนานจังอะก็บอกแล้วว่าไม่นเงียะกะลจนะลิลลี่นี่เธอพูดไรกันไปรึเปล่าเปล่านะลิลลี่นี่เธอแนะนำตัวได้แล้ว ฉันที่นี่น,น,นะอายุสุบเจ็ดนี่นะฉันเป็นหนต้ตสวยัช่ไหมล่ะเอ๊ะเดียวๆดี๋ยว,ยวอ,อะไรอกม,มานรูปนี้คุณๆนะเหมือนฉันเคยเห็นในแอปพิน,นะ่ะอกากนี่นะฉันจริงๆนะเหรอแล้วนี่แ <c oughs> หละเฮ้ยจริงด้วยนี่นี่นี่จะกหกพวกเราเหรอ ฉันจริจรฉันไม่ได้โกหกฉันรู้นะว่าเธอโกหกบอกความจริงมาเดี๋ยวนี้ไม่ถ้าไม่บอกเดี๋ยวฉันจะเต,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 เตเะเธอออกจากกลุ่มนะอย่าเตะฉันออกจากกลุ่มนะบอกความจริงมาเดี๋ยวนี้บอกก็ได้ฉันชื่อลินลี้อายุหกขวบนี่นะาฉันฮ่าฮ่าฮ่าตลกจังเลยอย่าทำสิน้องพี่ก็เตะน้องออกจากกลุ่มนะว้าววะ จบแล้วนะ